สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย จัดงานพิธีประสาทเกียรตินิยมกิตติมศักดิ์คนทำดีต้นแบบสังคมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบรางวัลคนไทยตัวอย่างครั้งที่ เก้า เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดการทำความดีในสังคม โดยเป็นการมอบรางวัลให้แก่บุคคลที่ทำความดีในหลากหลายสาขาอาชีพทั่วประเทศ ไปเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบอลรูม โรงแรมอมรีดอนเมือง แอร์พอร์ต กรุงเทพ โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์ จักรพันธ์เป็นประธานในพิธีครับและหนึ่งในบุคคลนักธุรกิจคนดังที่ผ่านการคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือโค้ชสอนออนไลน์ชื่อดังคุณสิริโสภาเงาคำผู้บริหารระดับสูง ตำแหน่ง Royalcrown Dealer The ICON Group ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโค้ชหญิงปลุกพลังปั้นเงินล้านนะคะ ก็วันนี้มาแนะนำคอร์สเรียนออนไลน์นะคะ หกวัน หก วิชาค่ะ สามารถเรียนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ สร้างเพจ สร้างเพจบนมือถือนะคะ แล้วก็ยิง ad โฆษณาค่ะ และสอนออนไลน์แบบเรียกว่าสอนแบบไม่สอนนะคะ สอนแบบจับมือทำค่ะ ตั้งแต่คอร์สเรียนออนไลน์เริ่มต้นเลยค่ะ ในราคา เก้าสิบแปด บาทนะคะ สนใจนะคะ ตั้งแต่เรียน TikTok ไอ จี Instagram สอนให้ฟรีในราคา เก้าสิบแปด บาทเลยนะคะ
พูดถึงความสำเร็จในวันนี้หน่อยได้ไหมคะกับการรับรางวัลค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
อ่าวันนี้มารับ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยค่ะนะคะ ก็ล่าสุดเพิ่งไปถอยเฟอร์รารี่มานะคะ แล้วก็รับรายได้ สามจุดห้า ล้านค่ะ
พูดถึงความสำเร็จจากการทำออนไลน์แล้วก็การพลิกชีวิตจากหลายๆคนที่เข้ามาเรียนรู้ในโลกออนไลน์ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ในคอร์สนี้นะคะ สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้พื้นฐานออนไลน์ สอนจนกระทั่งสามารถหาเงินแสนเงินล้านได้บนโลกออนไลน์เลยค่ะ
หลายคนมองว่าถ้าทำออนไลน์หลายคนจะคิดว่ามันยากค่ะพอเข้ามาเรียนแล้วเขาจะได้มีการปรับแนวคิดยังไงบ้างคะ
อ๋อยอดเยี่ยมเลยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ ทุกเพศทุกวัยสามารถเรียนออนไลน์ได้ ตั้งแต่ไม่มีความรู้ด้านออนไลน์ อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ก็มาเรียนได้นะคะ เรามีคอร์สสอนออนไลน์ตั้งแต่จับมือทำ มีครูพี่เลี้ยง และมีคอร์สทบทวนให้ด้วยค่ะ
มีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
จุดเด่นของเรา
เทคนิคจุดเด่นของการสอนนะคะ
ที่จะสอนลูกศิษย์
เอาง่ายๆว่าเรามีเครื่องมือแล้วก็มีระบบให้ค่ะ ในคอร์สเนี่ยนะคะ สอนแบบเอาง่ายๆเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นก็สามารถเรียนออนไลน์ได้แล้วค่ะ
ความผลตอบรับจากลูกศิษย์เป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับตอนนี้พลิกชีวิตมาเยอะมากค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคนรอบที่แล้วนี่ก็เดือนที่แล้ว หนึ่งร้อย กว่าคนนะคะ ประมาณมีรายได้หลักแสนถึง ห้าแสน บาทค่ะ
ตอนตอนนี้เรามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะขนาดไหนครับผมที่
เยอะขนาดไหน
หมื่นกว่าคนแล้วค่ะ สอนมาประมาณ สองร้อย กว่ารุ่นแล้วค่ะ
แล้วลูก
ก่อน
แล้วลูกศิษย์เป็นยังไงบ้างครับที่เรียนไป
ลูกศิษย์ล่าสุดเดือนที่แล้วนี่มีกำไรหลักล้านนะคะ ที่ส่งต่อได้แล้วก็มีกำไรหลักแสนนี้ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าท่านค่ะ
อยากให้เล่านิดนึงอะค่ะเทคก่อนที่เราจะมาสอนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
เราทำอะไร
อ่าเราทำอะไรมาก่อนเราถึงมาเลือกเป็นโค้ชสอนอย่างเงี้ยค่ะ
อดีตเดิมเป็นนักธุรกิจนะคะ เปิดร้านเสื้อผ้าค่ะ พอเจอโควิดนี่แหละค่ะ ก็มาเริ่มต้นเรียนออนไลน์กับที่นี่นะคะ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง โชคดีที่มาเจอคอร์สเรียน เก้าสิบแปด บาทค่ะ สอนแบบจับมือทำ สอนตั้งแต่เริ่มต้น อนุบาลออนไลน์เลยนะคะ สอนยิง ad โฆษณา สอนสร้างเพจ แล้วก็ ไอ จี TikTok Instagram ขายแบบไม่ขายแบไตการทำออนไลน์ได้หลักล้านหลักแสนได้อย่างไรค่ะ กับคอร์สเรียนนี้ แล้วที่สำคัญเรียนจบมีคลิปทบทวนให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีครูพี่เลี้ยงประกบได้ด้วยค่ะ
อยากให้ฝากถึงหลาย ๆ คนที่ติดตามเราตอนนี้ค่ะ ที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ ถ้าสนใจอยากจะเรียนกับโค้ชอะค่ะ ติดต่อช่องทางไหนหรือว่ายังไงได้บ้างคะ
สนใจนะคะ ลงทะเบียนเรียนคอร์สเรียน เก้าสิบแปด บาท ติดต่อช่องทางนะคะ แอท วาย เก้าเก้าแปด หรือเบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ได้เลยนะคะโค้ชหญิงปลุกพลังปั้นเงินล้าน ยินดีต้อนรับ ยินดีเป็นพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็มีคลิปทบทวนให้ด้วยค่ะ หก วัน หก วิชา เรียนกันจนเป็นเลยนะคะ จับมือทำสอนตั้งแต่อนุบาลออนไลน์จนกระทั่งสามารถขายออนไลน์ได้กำไรหลักแสนหลักล้านได้เลยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้เชิญชวนหน่อยค่ะ หลาย ๆ คนที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของการทำออนไลน์ในช่วงโควิดอะค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับท่านที่ประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอธุรกิจเดิมอยู่แล้ว หรือรายได้ที่มันลดลงนะคะ หรือไม่ว่าจะเจอสภาวะแบบไหนนะคะ วันนี้เรามีคอร์สเรียนออนไลน์ เก้าสิบแปด บาทนะคะ มาให้ทุกท่านได้เริ่มต้นนะคะ คอร์สเรียน เก้าสิบแปด บาทนี้ สอนตั้งแต่อนุบาลออนไลน์จับมือทำเลยค่ะ หก วัน หก วิชาสอนสร้างเพจสอนยิง ad โฆษณา แบไตการตลาดออนไลน์ที่สำคัญนะคะ สอนให้เราเรียนรู้เครื่องมือที่เรียกว่าการตลาดศูนย์บาทนะคะ TikTok ไอ จี Instagram บนมือถือ หก วัน หก วิชาในราคา เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ สนใจลงทะเบียนนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือนะ แอท วาย นะคะ แอท วาย เก้าเก้าแปด นะคะ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ได้เลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจเรียนคอร์สสอนออนไลน์จบครบในคอร์สเดียว สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท วาย เก้าเก้าแปด ครับ